สวัสดีค่ะ หน้าสวยใสนะคะ หกสิบสอง ปีแล้วยังสวยใสได้โดยไม่ตึงไม่ต้องพึ่งโบท็อกนะคะ ด้วยวาร์ปคอลลาเจนกล่องนี้นะคะ วาร์ปคอลลาเจนกล่องนี้ของบริษัท Excellent for Life นะคะ เป็นมากกว่าคอลลาเจนทั่วไปในท้องตลาดนะคะ เพราะว่านอกจากคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกแล้วก็ยังมีวิตามิน บี รวมหลายชนิดอยู่ในกล่องนี้ เพราะฉะนั้นจะให้ดูแลเรื่องผิวพรรณในเรื่องของสิวฝ้าหน้ากระหน้าหมองคล้ำแล้ว ยังช่วยดูแลสุขภาพภายในของเราด้วยสายตาระบบประสาทความจำหรือการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียนะคะ ตัวคอลลาเจนตัวนี้ช่วยได้จริงๆเลยนะคะ ในกรณีคนที่พักผ่อนน้อย นอนดึกทานคอลลาเจนก่อนนอนนะคะ ในหนึ่งซองก่อนนอนนะคะ ผสมน้ำหนึ่งแก้วแล้วก็ทานเลยเช้าขึ้นมาจะไม่เพลียเลยนะคะ แม้แต่คนที่ทำงานหนักนะคะ ถ้าทำงานหนักเนี่ยทานคอลลาเจนก่อนนอนจะไม่เหนื่อยไม่เพลียเลยนะคะ ในหนึ่งกล่องอันนี้นะคะ จะมีอยู่เจ็ดซองเล็กแบบนี้นะคะ วิธีทานก็คือทานตอนท้องว่างตอนเช้านะคะ ผสมน้ำหนึ่งแก้วแล้วก็ทานตอนท้องว่างนะคะ แล้วก็ก่อนนอนอีกหนึ่งซองในคนที่อายุ สามสิบ ปีอัพนะคะ แต่ถ้าวัยรุ่นก็อาจจะทานวันละหนึ่งซองก็ได้นะคะ ทดลองได้เลยนะคะว่าสุดยอดผลิตภัณฑ์จริงๆ ทานแล้วน่าจะสวยใส หกสิบสอง ปีแล้วก็ยังใสได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งโบท็อกซ์นะคะ ใครสนใจทักพี่อาดามาได้เลยนะคะ เสียงตัวจริงเสียงจริงนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เก้า สาม สอง แปด นะคะ ขอให้ทุกคนสวยแล้วก็สุขภาพดีค่ะ สวัสดีค่ะ